โย่สวัสดีครับ RiderAuto TV ครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์พิเศษเลย ผมตั้งชื่อมันว่าช่วงถามมาก็ตอบให้
Rider Auto TV
มีเพื่อนๆที่เป็นแฟน Channel RiderAuto TV ของเราครับ ถามเข้ามาว่า นี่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 มีวิธีแก้เสียงไม่ตรงไอคอน Ghost ไหมครับ คืออาการเนี่ยของเขาก็คือใส่ไอคอนเข้าไปใน ดี เอ็กซ์ Ghost Driver แล้วเสียงเพี้ยนครับ สิบ ลูกสี่เสียงไม่ขึ้น ลูกหนึ่งเสียงไม่ขึ้น สิบสี่ไม่ตรง สิบเอ็ดไม่ตรง สิบห้าไม่ตรง และสิบเสียงเป็นตัวอื่น ก็น่าสนใจครับ ผมก็เลยลองไปค้นในบ้านดู ก็ได้มาเซต Ghost Driver มา แต่ว่าไอคอนเนี่ยได้มาไม่ครบ ลูกสี่ไม่มี ลูกสิบสี่ไม่มี แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอแล้วสำหรับการตอบคำถามของคำถามที่เพื่อนถามมาครับ ว่าเพราะอะไร ดี เอ็กซ์ Ghost Driver ถึงอ่านไอคอนเพี้ยนเสียงไม่ตรง ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานี้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกัน ตามไปดูกันนะ มาครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันว่าเจ้านี่มันเสียยังไงเนี่ย เรามาทำความรู้จักมันก่อนดีกว่าว่ามันมีกลไกอะไรบ้าง แล้วหัวใจหลักเนี่ยที่ทำให้มันอ่านเสียงของไอคอนได้ถูกเล่นได้เนี่ยมันมียังไงบ้าง นี่คือตำแหน่งของกลไกที่สี่ที่สำคัญที่สุดของ Ghost Driver ครับ มาดูกันชัดๆแค่นี้มันจะอยู่ตรงกลาง อยู่ในร่องสล็อตที่เราใส่ไอคอนลงไปพอดี ใส่ปุ๊บไอคอนก็จะจมลงไปแบบนี้ผมทำให้ดูนะ เห็นไหมใส่ไอคอนไป นี่มีตัวล็อกแบบนี้ครับ เราก็ดึงออกมาได้เลยปุ๊บนี้แท่นเนี้ยมันมีสปริงมันจมได้แบบนี้นะ จมลงไปได้ เซฟไว้ ตัวแท่นเนี่ยจะประกอบด้วยมีรูเล็กๆอยู่หกรูเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้ ในรูเล็กๆเนี่ยจะมีคีย์เป็นกระเดื่องเล็กๆอยู่อันหนึ่ง อันเล็กๆเล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกเนี่ยกระเดื่องเนี้ยจะเป็นตัวอ่าน ว่าปุ่มนี้กดไหมกดลงไปหรือเปล่า เพราะว่าไอถ้าเราจับเอาไอคอนของเจ้าโกดเนี่ยครับพลิกลงด้านล่างดูนะ ก็จะเห็นโค้ดแบบนี้ไหมโค้ดเป็นปุ่มแบบนี้เจ้าปุ่มพลาสติกใสๆเนี่ยแหละ มันจะเป็นตัวบอกว่าไอคอนลูกนี้เป็นอะไร แล้วมันจะลงไปกดในแป้นเมื่อกี้ครับแต่ละอันจะไม่เหมือนกันทำให้ดู แต่ละลูกจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนกันนะดังนั้นเวลาถ้าเราซื้อมือสองมาบางทีเขาใส่มาผิดอ่ะมันก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่านเป็นลูกอื่นเห็นไหมครับ ปุ่มจะใส่แบบนี้นะ ตุ่มพลาสติกใสๆเนี่ยเวลาใส่มาในช่องแล้วมันก็จะไปกด โดน กระเดื่องเล็กๆแบบนี้อีกทีหนึ่ง กดหนึ่งอัน กดอันนี้กับอันนี้ก็ออกเสียงหนึ่งกดอันนี้กับอันนี้ก็ออกเสียงหนึ่งแล้วแต่ที่ทีมงานของบันไดดีไซน์ว่าจะออกเสียงแบบไหน นะครับ พอเราเข้าใจกลไกมาแล้วเราก็มาตอบคำถามมันครับที่เพื่อนถามว่าทำไม ใส่ไอคอนไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกสี่ผมไม่มีนะลูกสิบลูกสิบเอ็ดลูกสิบสี่และลูกสิบห้าเสียงมาถึงออกบ้างไม่ออกบ้างหรือบางทีก็เพี้ยนไปเลยไปเป็นลูกอื่นไปเลย เราก็ มาดูกันครับว่ามันน่าจะเป็นจากอะไร ตัวที่จะทำให้ Ghost Driver ออกเสียงได้ก็คือ คีย์ของไอคอนพวกนี้ครับ งั้นเรามาดูกันว่าไอคอนทั้งสี่ลูกเนี้ยมันมีจุดร่วมอะไรกันบ้าง มุซาชิมีคีย์เดียวก็คือคีย์หนึ่งตรงนี้ผมเรียกมันว่าคีย์หนึ่งนะ คิมิโกะลูกสิบคีย์แต่ก็ใช้คีย์หนึ่งเหมือนกันลูกสิบเอ็ด ตัวคาเมนก็มีสองคีย์ซึ่งมีคีย์หนึ่งกับ คีย์ผมเรียกคีย์สามเหมือนกันหนึ่ง สอง สามคีย์สามแบบนี้นะมุซาชิมีคีย์หนึ่ง คิมิโกะมีหนึ่ง สี่นะตัวตันคาเมนมีหนึ่ง สาม และชื่ออะไร ซันโซเนี่ย ซันโซมีอะไร หนึ่ง หนึ่งกับหกเห็นไหมครับ ทั้งหมดมีจุดร่วมเหมือนกันก็คือเจ้าคีย์หนึ่งนั่นเอง ถ้าใช้ผมสรุปนะ ผมขอสรุปว่า ดี เอ็กซ์ Ghost Driver ของเพื่อนที่ถามเข้ามานั้น เจ้าแท่นอ่านคีย์ตรงนี้เสียนั่นเองครับ ที่อ่านเนี่ยคีย์หนึ่ง ของเจ้า ดี เอ็กซ์ Ghost Driver เนี่ยเสียครับ เดาว่างี้นะ ถ้าผิดจะว่ากันนะอ่ะฮะ วิธีแก้ไขนะเบื้องต้น ลองเปิดดูครับ ลองออกมาดูแล้วก็หาอะไรส่องไฟฉายส่องดู นะ ตรงคีย์หนึ่งเนี่ย ตรงพวกเนี้ยคีย์พวกเนี้ยมันมีอะไรไปอุดไหม นะครับบางทีมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรไปอุด ทำให้มันอ่านไม่ได้ นะ อาจจะลองแบบคว่ำ แล้วก็ลอง ตบเบาๆดู หรือเป่าก็ได้เป่า ปากเป่าครับ ดูว่ามันเอาฝุ่นมันออกมา แล้วก็ลองเปิดดู เปิด แล้วลองหาดินสอทู่ๆนะ เน้นว่าทู่ เพราะถ้าแหลมไปมันจะพัง มันจะกดไม่ได้ แล้วก็ลองกดดู เนี่ย ไล่ทีละคีย์ดู ถ้ามันปกตินะมันควรจะอ่านได้ทุกคีย์แบบนี้ครับนะลองไปกดดูนะ ถ้าเสียงอันไหนไม่ออกเนี่ย ก็แสดงว่าคีย์ตรงนั้นน่ะเสียครับ วิธีแก้ไข ก็คือเปลี่ยนเจ้าแท่นนี้ครับ แต่ผมไม่แนะนำนะเพราะการที่จะเปลี่ยนเจ้าแท่นเนี้ยมันต้องแกะทั้งหมด แล้วก็ ถอดบอร์ดออกมาบัดกรีใหม่ ยากงานยากเดี๋ยวจะพังไปกันใหญ่เล่นไปเถอะไม่มีผลอะไรเพราะว่าบางลูกก็เล่นได้ใช่ไหมลูกไหนที่มันไม่ใช่คีย์หนึ่งเนี่ยอย่างเช่นลูกแปลงร่างเป็นโกสเนี่ยไม่ใช่คีย์หนึ่ง ลูกสเปกเตอร์เนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะ ใช่ไหมครับ ลูก ลูกไม้ตายลูกแปลกๆก็ยังเล่นได้อยู่ก็เล่นไปก่อนเก๋ดีออกเป็นแบบ limited edition นะบางทีเราอาจจะได้เจอเสียงแปลกๆก็ได้เพราะว่า คีย์เนี้ย มันมีทั้งหกช่องหกช่องเนี่ยมัน มีความเป็นไปได้ probability ที่มันจะออกเสียงได้ที่จะมีเสียงบันทึกกันในนี้แบบเยอะมาก สามสิบสี่สิบ อันเลยอะลองเล่นไล่ๆดูนะครับนะก็ได้คำตอบแล้วนะว่าทำไม เจ้านี่มันถึงเสียงเพี้ยน ก็ วิธีแก้ไขก็อย่างที่แนะนำไปครับ เบื้องต้นก็ ลองไปเป่าไปเคาะดูก่อนไปเทสดูก่อนนะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็ ถ้าสมมติมันเสียจริงๆ ใครที่มีความสามารถ ในด้านไฟฟ้าที่จะแบบบัดกรีวงจรได้ ก็ลองไปถอดซ่อมดู นะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยมันจะกลายเป็นพังไปหมดเลยจากของที่เล่นได้เล่นได้อยู่ ก็จะอดเล่นเลยนะ บัดกรีไม่ได้แต่อยากได้ที่มันสมบูรณ์ก็ลองหาดูในตลาดมือสองดูเพราะตอนนี้ Ghost Icon เอ่ ดี เอ็กซ์ Ghost Driver ของเราเนี่ย ราคาก็ไม่สูงแล้วนะลองขอเป็นอะไรลองซื้อเฉพาะเนี่ยอย่างที่บอกซื้อเฉพาะแป้นหลังเนี่ยอย่างเดียว ซื้อเฉพาะแท่นนี้อย่างเดียวก็พอนะครับอันนี้ไม่ต้องซื้อเนาะ อ่ะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับที่มันเสียคิดซะว่า Ghost เราเนี่ยเป็นรุ่น Limited Edition ใส่แล้วเสียงไม่เหมือนคนอื่น โอเคปะ นะ ก็ วันนี้ก็จบแล้ว ใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับพวกของเล่นไรเดอร์เนี่ยลองถามเข้ามาได้ครับถ้าผมมีอยู่ที่บ้านผมจะพยายามหาคำตอบให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะหรือใครอยากดูของรีวิวชิ้นไหน ก็ request มาได้จะพยายามทำให้เรื่อยๆเลยช่วงนี้ โควิดอยู่บ้านนาน พอมีเวลา โอเครักษาสุขภาพด้วยนะใส่แมสล้างมือ พบกันใหม่โอกาสหน้า RiderAuto TV บ๊ายบาย โย่